สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับตัวนี้นะฮะ เป็นจอรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น TS18 นะครับ ออกมาเพื่อ สำหรับลูกค้าที่มองตัว 4 core ไว้นะฮะ ตัวนี้ราคาเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ ได้สเปคครบเลยนะครับ ทั้งจอ QLED นะครับ ราคาที่ย่อมเยานะฮะ ระบบ DSP นะครับ อยากได้ตัวประหยัดนะฮะ ตัวนี้ 8 core 1 CPU นะครับ 1.6 GHz นะครับ RAM 3 ROM 32 นะฮะ TS18 นะครับ ตัวชื่อโมเดลนะครับ 1.6 GHz นะครับ Octa Core 8581 นะฮะ ตัวนี้ 332 นะครับ Android 10 นะฮะ ตัวนี้ Android 10 นะครับ จอ QLED 1280 x 720 นะครับ DSP Built-in นะครับ ในชุดจะมี สายซิมการ์ดให้นะฮะ ปลั๊กกล้องหลัง USB 2 ช่องนะครับ แล้วก็เสา 4G GPS นะฮะครบนะครับ สเปคเช็คโดย CPU Z นะครับ 1.6 นะฮะ ตัวนี้ Clock Speed นะครับ จอ 1280 นะครับ 720 นะครับ RAM 3 นะฮะ ROM 32 นะครับ Android 10 นะครับ มาดูspeed การใช้งานนะฮะ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าที่มอง 4 core ไว้ตัวนี้work นะฮะ เพิ่มนิดหน่อยนะฮะราคา
A cool car body and round wheels.
แล้วก็มีฟังก์ชัน CarPlay ด้วยนะครับ เป็น wireless นะฮะ อันนี้เราต่อ ไว้แล้วนะฮะ wireless CarPlay นะครับ ก็จะโชว์ Data ได้เลยนะฮะอันนี้ในการเชื่อมต่อจะ มีให้ดูอีกรอบนะครับตอนนี้เชื่อม Wi-Fi เป็น 2.4 GHz ได้นะฮะ แล้วก็ 5 GHz นะครับ Dual Channel นะฮะ Dual Band นะฮะตัวนี้ เรียกว่าคุ้มนะฮะ YouTube นะครับ ทดสอบทดสอบ เดี๋ยวขอเชื่อม Wi-Fi อีกรอบนะครับ ทดสอบทดสอบ อันนี้นะฮะ
人間は皆お前の家族だ。人間を。
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ความเร็วก็standard ที่ดีนะฮะ ดีกว่า 4 core เยอะนะครับ เมกะบางนา ตอบสนองใช้ได้นะครับ ตัว 8 core หัวเดียวนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ แบ่ง2หน้าจอได้นะครับ ควบคุมพวงมาลัยได้เชื่อมต่อ CAN bus ได้หมดนะครับตัวนี้ มี9นิ้ว10นิ้วนะครับกระจกเป็นกระจกกันรอยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ระบบเสียง DSP นะครับ ทีวีดูออนไลน์ได้นะครับแอปไทยทีวีออนไลน์นะครับ ราคาย่อมเยานะครับตัวนี้จอเปล่าๆอยู่ที่ 5,900 นะครับ อยู่ที่ 5,900 พร้อมชุด ใส่ไฟประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ
อ้าว แล้วคุณ
ครบถ้วนเลยนะครับตัวนี้ TS18 นะครับ แรม 332 นะครับเวอร์10นะครับ ซิม 4G WiFi 5G CarPlay Wireless มีให้ครบนะฮะตัวนี้ CarPlay Wireless นะครับ อันนี้กำลังเชื่อมต่อนะครับโทรศัพท์โอเคนะครับเดี๋ยวการใช้ CarPlay Wireless จะมีในคลิปถัดๆไปนะครับนี่ โอเคนะครับอันนี้ฟีเจอร์ TS18 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับจากร้าน Kuruma นะครับ Line @thaicarandroid นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ